วันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูกาลผลิตใหม่ ประจำปี 2564 ในวันอังคารที่ 29 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 ณ แปลงเรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรลำไย ตำบลอ่ายนาไล อำเภอเวียงสา จังหวัดน่าน
และเจ้าหน้าที่ของ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะเจ้าท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลอายนาไลนะคะหัวหน้าส่วนราชการนะคะ ท่านผู้นำนะคะ ของ ทุกๆหมู่บ้านที่มาในวันนี้ แล้วก็ขอสวัสดี
โดยมีนายเกรียงไกร
จังหวัดน่าน
เวชอนุรักษ์นายอำเภอเวียงสาเป็นประธานในพิธี
ท่านนายก องค์การบริหาร ส่วนตำบลอายนาไล
และนางพัฒนรีทาสงเกษตรอำเภอเวียงสา
กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในการเปิดงานวันถ่ายทอดความรู้ Field Day
กล่าวต้อนรับ และกล่าวรายงาน
เพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิต
โดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่าย
ใหม่ปี 2564 ในครั้งนี้
จัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่ฤดูกาลผลิตสินค้าเกษตร
ตามที่กระทรวงเกษตรและ
ประจำปี 2564 เพื่อกระตุ้นให้เกษตรกรเริ่มต้นการผลิตในฤดูกาลเพาะปลูกใหม่ โดยใช้เทคโนโลยีและภูมิปัญญาที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ตลอดฤดูการผลิต และมีเป้าหมายให้เกษตรกรลดต้นทุน พัฒนาการผลิตลำไยให้มีคุณภาพ โดยเน้นการถ่ายทอดความรู้แบบเห็นของจริง ผ่านสถานีเรียนรู้การผลิตต่างๆ โดยมีการแบ่งเกษตรกรเข้าฐานการเรียนรู้ดังนี้ ฐานที่ 1 การลดต้นทุนการผลิตลำไย จะเป็นการผลิตน้ำหมักชีวภาพ ปุ๋ยหมักชีวภาพ และการผลิตปุ๋ยอินทรีย์เคมี โดยสถานีพัฒนาที่ดินน่าน ฐานที่ 2 การพัฒนาคุณภาพการผลิตลำไย จะเป็นการจัดแต่งช่อและการทำลำไยคุณภาพ โดยสำนักงานเกษตรอำเภอเวียงสา และห้างหุ้นส่วนจำกัด ฮอตแอร์โอเว่นลำพูน ฐานที่ 3 ฐานอาชีพเสริมในสวนลำไย จะเป็นการเพิ่มรายได้ในพื้นที่สวนลำไย โดยมีหน่วยงานต่างๆ ดังนี้ 1. การเลี้ยงไก่พื้นบ้าน โดยสำนักงานปศุสัตว์อำเภอเวียงสา 2. การเลี้ยงปลาและการเลี้ยงกบ โดยสำนักงานประมงจังหวัดน่าน 3. การปลูกพืชเสริมในสวนลำไย คือ หม่อนกินสดและหม่อนใบ โดยศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถน่าน ฐานที่ 4 ฐานการจัดการศัตรูพืชชุมชน และการจัดการดินปุ๋ยชุมชน จะเป็นการใช้สารชีวพันธุ์ การจัดการศัตรูพืชแบบผสมผสาน หรือ IPM
ฐานที่หกยกมือ
โดยสำนักงานเกษตรอำเภอเวียงสา
ยกมือก่อนค่ะสามแถวนี่นะค่ะ จุ่มนี่นะคะสีเขียว
ถ้าใครบ่ใครซื้อ เดี๋ยวน้องคนจะแนะนำวิธีการ
เนี่ยอันนี้ปริมาณ 1,000 ซีซีเนาะอันนี้หาซื้อได้ตามร้านเกษตรภัณฑ์นะคะ ต่อไป
ค่ะ บางกลุ่มจะมีการ
N70 อิหยังผสมก็ได้ละ
ผลิตเองเนาะ
ไปเยอะแหมก่อน
จะใจ
อันนี้
N70 ถูกต้องค่ะ
ใช่ อันนี้เป็นสาร จับใบที่เราผลิตเอง ใช้
ฐานที่ 5 ฐานมาตรฐาน GAP จะเป็นขั้นตอนและกระบวนการมาตรฐานสินค้าเกษตร การปฏิบัติทางการเกษตรที่ดี โดยศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตร ฐานที่ 6 ฐานสถานการณ์ฤดูแล้งในการทำการเกษตร จะเป็นการประเมินสถานการณ์ฤดูแล้งและแนวทางการเกษตรใหม่ ที่จะช่วยในการประหยัดน้ำโดยสำนักงานเกษตรอำเภอเวียงสา นอกจากนี้ยังมีการจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตร จากเกษตรกรในชุมชน เกษตรกรที่เข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้สามารถนำเอาองค์ความรู้ที่ได้รับ ไปปรับใช้ในพื้นที่การทำการเกษตรของตนเอง และสามารถ พัฒนาศักยภาพของตนเอง